ครับสำหรับ ทักษะฟุตซอลพื้นฐานครับสำหรับ EP นี้ของเรานะครับ จะเป็นการ ยิงนะครับ จะเป็นยังไงไปดูไปชมกันเลยครับ ครับนี่ครับการยิงด้วย หลังเท้านะครับ หลังเท้าครับดูนะครับนี่ครับ จะ ยิงในลักษณะนี้ครับ เท้านะครับจะโดนตรงกลางลูกบอลนะครับ เพื่อให้ลูกบอล ไป เร็วนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการยิงลูกด้วย หัวเท้านะครับ หรือภาษาฟุตซอลฟุตบอลเขาเรียกว่ายิงลูกฉีดยานะครับ ครับนี่นะครับ การยิงลูกด้วย หัวรองเท้านะครับ จะใช้ส่วนหัวของรองเท้าครับ สัมผัสกับลูกบอลครับ เวลายิงจะ ยิงตรงกลางลูกบอลนะครับ เพื่อให้ลูกบอลเคลื่อนที่ได้เร็วไปเร็วนะครับ ตรงนี้ครับ เวลายิงครับยิง ครับ ครับสำหรับทักษะที่ได้ทำไปแล้วนะครับ คือทักษะ พื้นฐานของกีฬาฟุตซอลนะครับ แล้วหวังว่าจะให้น้องๆจะนำไปฝึกซ้อมกันนะครับ ครับ